สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในคลิป หาเรื่องทำคลิป ep2 กับของสะสมของเอดมินเอง นี่ คือเก็บมาตั้งแต่ ไหน ตั้งแต่วันไหนปีไหนแล้วก็ ไม่รู้ว่าคือ มันนานมากแล้ว คือในตอนแรกเนี่ย ผมอยากที่จะ ซื้อมาแบบเล่นๆแล้วก็ เพราะเห็นว่ามัน ราคาถูกดี แต่ผมก็ได้มารู้ภายหลังว่า ไอ้หนังสือขายหัวเราะกับมหาสนุกเนี่ยมันอยู่มานาน มันอยู่มานานตั้งแต่ เล่ม3 บาท คือผมอยู่ที่ เล่ม15 บาทไง แต่ตอนนี้ก็เป็น20 บาท มัน ไม่เพิ่มอะไรเลย เล่ม20 บาท แป๊บนึง เล่ม20 บาทอยู่ไหนบ้างแล้วนะ คือผมคลั่งไคล้การ สะสม หนังสือพวกนี้มากอะ ถ้ามีร้านหนังสือเก่าๆหรือ มีมากำหนังสือที่ไหนก็จะมอง พวกนี้ก่อนเลยเพราะว่ามัน ถูกดี ก็สนุกดีนะ ส่วนมากเราจะ อ่านตอนที่นั่งฟี่อยู่ในห้องน้ำ โดย เฉพาะมุกของ คุณตายคุณนิกแล้วก็ คุณเอ๊ะ สามคนนี้คือ The Best เลยฮาทุกตอน ร้านนี้มีดัง <laughs> คือลองรื้อออกเลยมาใหม่ ไม่นึกว่าตัวเองจะสะสมเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ย โอ้ จำไม่ค่อยได้ว่า ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ผมคิดว่าถ้าหากว่า มีมือสองหรือว่า ถ้าคุณผู้ชมมี สามารถหา แหล่งขายหนังสือพวกนี้ขายวรอกกับ หมาสนุกเนี่ย เฉพาะพวกนี้นะ มือสอง คือ เดี๋ยวขอเล่าก่อน ในตอนแรก เนี่ยมันขายตามเซเว่นแถวบ้านทั่วไปใช่ไหม ผมสามารถที่จะซื้อเก็บได้แบบ รายสัปดาห์เลย คือมันง่ายในการหาแต่ พอมาช่วงหลังๆไม่รู้ว่า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น คือหนังสือพวกนี้ไม่ขายตามเซเว่นแถวบ้าน เซเว่นในแถวบ้านไม่ขายสักเซเว่นหนึ่ง แต่ผม ได้มาเจอที่ ห้างใหญ่ ห้างโลตัส ผมก็เลยขอกับ พนักงานว่าให้จองได้ไหม จองในการ ซื้อเดี๋ยวจะมาจ่ายตังค์ ทีหลัง ในตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าได้ แต่พอผมจองไป 2-3 ครั้งคราวนี้ พนักงานบอกว่า เริ่มมีปัญหาเพราะว่า หนังสือที่เก็บเอาไว้เนี่ย ถือว่าเป็นเพียงการจองแต่ว่า ไม่ได้จ่ายตังค์ นั่นก็ถือว่าหนังสือนั้นเนี่ยยังเป็น ของทางร้านที่ว่ายังขายไม่ได้อยู่ ผมก็เลยเสนอไปว่า ให้จ่ายตังค์ ผมจ่ายตังค์ล่วงหน้าได้หรือเปล่า เขาบอกได้ หลังจากที่ ผ่านมาประมาณ2 ครั้ง เขาก็บอกว่ามีปัญหาอีก นั่นก็คือว่า ทางร้านต้องการที่จะ เก็บทั้งหมด ปัญหาอะไรแล้วนะลืม นั่นแหละ ปัญหาก็คือ ผมเนี่ยสั่งจองไม่ได้เลยและห้างใหญ่กับบ้านของผมเนี่ยมันอยู่ไกลมาก และไม่มี เซเว่น ที่ผม และไม่มีเซเว่นขายเลยเนี่ย แถวบ้านอ่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องสั่งจอง รายสัปดาห์เอาแต่ว่าตอนนี้คือสั่งจอง ไม่ได้แล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่าจะสั่งซื้อว่าจะสั่ง แบบเล่ม ที่ เก่าๆมือสองแล้วก็ฉบับใหม่ ผ่านทางออนไลน์ เดี๋ยวผมจะขอนับก่อนว่า ทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเงินเท่าไหร่ แป๊บนึง เรียบร้อย เนี่ยหลังจากที่ดูไปดูมา ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมซื้อ มาซ้ำกันสองเล่ม ไปซื้อมาตอนไหนวะจำไม่เห็นได้เลย หลังจากที่นับไปเนี่ย เริ่มซื้อเล่ม20 บาท เขาบอกว่านี่ ผมพยายามที่จะให้ทัน ฉบับ ใหม่ในทุกสัปดาห์นะแต่ว่า ไม่ได้เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขา ไม่จองแล้วก็เลยคิดอยากจะ สั่ง แบบออนไลน์แทน แต่ว่าหัวโบราณด้วย สั่ง ไม่เป็น เนี่ยก็ไอ้นี่คือกองเล่ม20 บาท พวกนี้คือ20 บาท เดี๋ยวมันมีฉบับ นี่ ฉบับนี้คือภูมิใจมาก9 9คนละ9ยังมีฉบับไหนบ้างนะที่เขาจัดมาแบบพิเศษ แป๊บนึง ฮาราธอน 20 บาทเหมือนกันที่ ถ้าใครหลงเข้ามาแล้วก็ ถามว่าทำไมถึงไม่ สะสมหนังสือฉบับมังงะพวกนู้น หนังสือกาตูนแบบมังงะผมก็บอกว่า ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ผมชอบพวกนี้มากกว่า ราคาถูกดี อ่านแล้ว ไม่เครียดด้วย คราวนี้ เราจะมานับราคากันว่าทั้งหมดเนี่ย ทุกเล่มเนี่ยรวมกันแล้วราคาเท่าไหร่มันมี15 บาท 20 บาทแล้วก็ 12 บาท หลงเข้ามาเมื่อไรก็ไม่รู้ น่าจะซื้อตอนที่ ไปร้านหนังสือเก่ามั้ง ถ้าหากจะจำได้ก็ซื้อมา ในราคาเล่มละ7 บาท แต่เพื่อที่จะ ไม่ให้สับสนผมจะขอนับไป12 บาทเลย โอเคได้นับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว10 เล่มละ15 บาท มีอยู่203 เล่ม ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้ เล่มละ20 บาทมีอยู่40 เล่ม13 บาท มีอยู่6 เล่มซึ่ง นับรวมดูแล้วก็ประมาณ 3,994 บาท คืองี้ มันจะมี กิจกรรมหนึ่งของ บรรลือสารนะ ผมได้ส่งเข้าประกวดด้วย นั่นก็คือ 2,000 บาทสำหรับเรื่องสั้นหนึ่งเรื่อง ไอเดียแบบรุ่นแบบนี้ผมได้เคยส่งเรื่องสั้นไปทาง ขายหัวเราะแล้ว ประมาณ3 เรื่องได้สรุปคือ ไม่ผ่าน หลักเกณฑ์ของเขานี่คือเข้มงวดมากกว่าจะได้ 2,000 นี่คือ อาจจะต้องแบบคัดแล้วคัดอีกอะ คือฉบับล่าสุดเนี่ย ส่วนมากแล้วจะให้ นักเขียนกวีซีไรอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะมาแต่งเรื่องสั้นให้กับทางสำนักพิมพ์ นั่นก็หมายความว่า คนที่ส่งไปนี่อาจจะ ไม่มีประสบการณ์มากพอรวมทั้งผมด้วย แต่ผมก็ลองไปอ่านเรื่องของตัวเองซ้ำไปซ้ำมาแล้วนะ กากจริง ไม่รู้เรื่องเลย เขาคิดถูกแล้วล่ะที่ไม่ดูของผมอะ ก็ยังเก็บต่อไปแบบเรื่อยๆ ไม่ย่อเลย ไม่ย่อท้อ สนุกดี ชอบ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ